ตะแลตะแล
เออจังซั่นตัว
ไข่ตะแลมั้ง
<laughs> ให้พี่เจ้าต่อรองแตรเบิ่ง
ขันตะแลตะแลกับไปซี่นาเขาอยู่นาหานั้นเสียงขวดปัดเช่งเลยเด้ครับพี่น้องครับอย่าไปซี่นากันนะครับพยายามเต้นให้สุภาพ
เออ ครับผม
เป็นเมียผู้ใดอะไรก็แต่
นี่ล่ะย้อนกรณีตีกันหน้าฮ้านจั่งซี้ล่ะเวลาหมอลำมาแสดงกรุงเทพเขาก็เลยห้ามนะครับ
ครับ
ผู้กองเอ้ยผู้กองนาฮาน
ครับ
เออกองเอาเหยาะไอ้แยะ
ครับ
กองเอา
อยู่นำกัน
ผม
เหยาะด้วย
เออ
พ้อกันช่วงที่2นะครับกับลูกอีสาน
ครับผม
ครับ
ครับสามหนุ่มรูปหล่อนับแตะมือสิกู้ไปหนาหาเงินใส่กับบ่มีครับพี่น้อง
<laughs> รัศมีการกินไก่
เออ
รัศมีการเที่ยวสูง
ครับ
ครับ
รัศมีการครองสถิติต่ำ <laughs> อ่ะบัดนี้ขอขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นป้าทรอุดี
อ่ะ ครับ ที่
มาที่
อที
อุดร
อุดร
อุดรแม่อ่อนนครศรีนะครับคนร้อยเอ็ดแล้วก็
อืม
น้องเปียร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็น้อง
ครับผม
ครับ
นุชจากชุมพรพี่พลโชคชัยศรีน้องแจม
นะครับ
นะครับลุงนวยสมุยและคุณเอและก็แม่อ้อและก็ครูบำนาญป้าแหม่มมีไผแน่ล่ะจ้าเถาะ
คู่สู่ไทยพี่จานิ่มนะครับ
จานิม
จ้านิมครับผม
จานิมนะครับ
คุณฟ้าบุรีรัมย์ลุงน้วยสมุย
ป้า
ครับ
แหมมโอ้ป้าแหมมเบิ้งตัวนี้
เทพอุบล
แล้วก็คุณเทพอุบลคุณกระโปรงพังงา
ครับ
เฮาเสียแฟนคลับไปคนหนึ่งล่ะ
ผู้ใดครับ
ผู้ใดล่ะ
พี่แววสุรินทร์หนีไปแต่งงานล่ะ
<laughs> มือนั้นเพิ่นก็ยังเข้ามาอยู่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นะ
เจ้
ครับเบิ่งอยู่
ครับดูอยู่ดูอยู่
อ๋อนะครับ
เจ้าอย่าบอกบาปใหญ่คอยหลายจากคุณปีศาจดำบ่เนี่ยครับ
เออ ครับ
กับปีศาจดำแล้วก็มีใครบ้างนะครับ
คุณแจ๊ดควรขนุน
ป้าติ๋มรังสิต
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็คุณวรรณรุจี
อันนี้นี่อายุเพิ่น60แล้วนะเนี่ย
ครับผม
นะครับคุณวรุจีนี่ครับพี่น้องอยู่อุตรดิตถ์เพิ่นมาร่วมต่อสู้นอนกลางดินกิน
อ
โอ
กลางทรายด้วยกันนะครับ
ืมค้รับ
ครับผม
เพิ่นก็บอกให้ผมไปเลี้ยมถ้ามีโอกาสก็ไปบ้านหน่อยนะครับเพิ่น
ครับ
ครับผม
สิเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำมาจันมันว่านะครับเกรงใจครับสิไปอยู่น้ำจักอาทิตย์หนึ่งกับพ่อ
เพิ่นสิไปเยี่ยมครับผม <laughs> แล้วก็คุณหงอีหลานบอกว่าโอ้จ่าพงผมบงสมุดแต่ผมส่งเอเดว่าใครเป็น
ครับผม
ครับ
ผมกดผิดกดถือให้ลูกเฮ็ดไทยอยู่ซั่นว่า
เออ
ครับ
แล้วป้าอารยาเพิ่นกับเบิ่งอยู่อะพี่น้องครับบัดนี้
อืม
ขอบคุณทุก SMS
เฮามาเข้าช่วงแม่นครับเฮาก็เอามาจดใส่สมุดหนังสือ
ครับ
ทุก SMS ผมเสียพี่น้องเป็นพี่น้องพวกเฮาไปตลอดไปแล้วก็ฮอดย่ำหน้าเทศกาลผมสิไป
ครับ
ครับ
ครับผม
ยามเฮียนผู้นั้นเฮียนผู้นี้เพราะเรามีเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้คือ
ส่งกันเข้ามานะครับ4642123
บัดย่ำผมอยากเลี้ยงเขาพี่พลโชคชัยสี่ครับเอามาสัก20คนที่หาคนมาให้ผมหน่อยผมอยากเลี้ยงข้าวสินะ
พวกเรา
ครับ
เพราะว่าเงินมันเยอะ
เงินเยอะเยอะมากนะครับหลายก็เงินทักษิณกันแล้วกันแต่ว่ามันมา
เงินมันเยอะ ครับผม
เออ
บ่พร้อมกันนะครับมันมาเทียละพันสองพัน
อ่า <laughs> ค่อยๆมา
ค่อยๆมานะครับ
เออครับผม
บอกเรื่องเงินเนี่ยบอกกับถ้าไปอยู่กับพี่เนี่ยไม่มีให้อด
ครับ
เออ
ให้อดเอา
อดเอา
อ๋อเรื่องเงินนี่ครับที่เอาเป็นล้านก็ได้จากทอนะครับแต่ว่าตอนนี้ทอบ่มีเลยครับ
ครับ
เสียเอาจากเถาะกระไดตอนนี้เถาะบ่มี มโนลาบ่อยากเว้า ลำหอมมันจึงมวน
เออ
โอ้ยก็อยากฟังหมอลำขึ้นหอดขึ้นหอดบ้าน
ครับ
ครับ
พี่น้องครับมาเบิ่งการเฮ็ดเตารีดพี่น้องครับประวัติของเตารีดเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยสมัยประเทศจีนเนี่ยเมื่อคศ
ครับ
1800 นะครับอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นของ
ครับ
อืม
ประเทศจีนเพิ่นได้มีการเริ่มใส่เตารีดเนี่ยแต่มันสิเป็นเตารีดสมัยโบราณเตารีดสมัยก่อน
ครับ อืม
อืม
นะครับก่อนสิมาเป็นเตารีดไฟฟ้าพี่น้องครับชื่อได้บ่นี่คือเตารีด
ครับ
ครับ
สมัยก่อนเกิดมาอีแม่ก่อนกันตั้งแต่เอาถ่านใส่มีแต่แกงเอาถ่านใส่แล้วก็สามารถรีดผ้าได้แต่ว่าก็ต้องเปิดเบิ่งดูๆได้ต้องเคลียร์ถ่านน้ำหาแต่ถ่านมันหมดมันดับ
ครับ
นี่ก็คือเตารีดสมัยก่อนนะครับมีมาตั้งแต่พุ่นนี้เลยครับสมัยคศ1800พุ่นนี้โดนถือว่าโดนเติบอยู่นะครับแล้วบัดนี้สมัยต่อมาวิวัฒนาการนะครับคริสตศตวรรษที่17โอ้โดนเติบอยู่เลยอันนี้เตารีดสมัยใหม่
อืม ครับ อืม
พี่น้องก็เลยอยากรู้ว่าเตารีดสมัยใหม่นี่สร้างมาตั้งแต่พศใดพูดแล้วพศ 2324นะครับหรือปีคริสตศักราช1992เขาก็เลยบอกว่าผู้ใดเป็นผู้คิดค้นผู้เฮ็ดเตารีดขึ้นมาใส่เป็นคนแรกก่อนหมู่ผู้ลางคนก็บอกว่าโรเบิร์ตแฮร์ซึ่งเป็นชาวอเมริกันเฮ็ดมาตั้งแต่ปีพศ
ครับ อืม อืม
2324 ในคริสตศตวรรษที่17อันนี้คือเตารีดสมัยใหม่เตารีดสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะมีแบบเอาเตารีดไฟฟ้าแบบธรรมดาเลยครับแล้วก็จะมีเตารีดไฟฟ้าแบบอัตโนมัติและจะมีเตารีดไอ้น้ำพร้อมนี้
ครับ
ครับ
เตารีดไอ้น้ำเนี่ยไม่ต้องพรมน้ำให้กับผ้าสามารถรีดก็เรียบเลย
อืม
นี่แหละก็เลยเว้าสู่กันมาว่าประวัติของเตารีด
ครับ นี่คือประวัติของเตารีด
มันจะเป็นเตารีดโบราณเตารีดสมัยก่อน
ครับ
ใส่ถ่านก่อนสิมาใส่ไฟฟ้า
ครับเตารีดถ่านเตารีดโบราณนะครับตอนนี้ราคาสูงกว่าเตารีดทุกวันนี้นะครับพี่น้องครับหาซื้อไม่ได้แล้ว
ครับ มันบ่มี
นะครับแต่ว่ามีคนมีก็เก็บไว้นะครับบางคนท่านก็ไปหาซื้อไปกว้านซื้อนะครับจังหวัดหนึ่งก็ไม่มีถึงอันหนึงนะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเก็บของกูไปแล้วนะครับ
บัดนี้มาถึงช่วงของดีอีสานพี่น้องครับเฮียด12ข้อง14คืออย่าง
ครับ
อืม
หลายคนบ่ฮู้คำว่าประเพณีนี่คือได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อม
อืม
ที่เพิ่นเคยอยู่บ่ว่าจะเป็นภายนอกเข้าสู่สังคมนะครับเพิ่นกะนำเอาแบบอย่างมาปฏิบัติกันมีหลากหลายเอามาผสมผสานในการดำเนินหรือใช้ชีวิตประเพณีที่เรียกว่าเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของสังคม
ครับ อืม
นะครับเช่นศาสนาซึ่งมีอิทธิพลต่อประเพณีของประเทศไทยเป็นจำนวนมากเลยเด้บ่ว่าจะเป็นวัดว่าอารามต่างๆเนี่ยจะสะท้อนให้ได้เห็นถึงอิทธิพลของพุทธศาสนาที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทย
ครับ ครับ
และก็ชี้ชัดให้เห็นว่าชาวไทยเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับการบำรุงศาสนาบ่ว่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาตั้งแต่โบราณกาลคำว่าประเพณีก็คือขนบธรรมเนียมหรือแบบแผน
ครับ
อันนี้คนจากพจนานุกรมนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ขนบเนี่ยมีความหมายว่าระเบียบหรือแบบอย่างคำว่าธรรมเนียมนี่หมายถึงนิยมใช้กันมานะครับแล้วนำมารวมกันแล้วก็มีความหมายว่าการประพฤติที่คนส่วนใหญ่ยึดถือแบบแผนและได้ทำการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบที่ จะให้คนรุ่นต่อๆไปประพฤติปฏิบัติตาม พี่น้องครับบัดนี้ผมสิพามาเบิ่งฮีต12ของ14ซีเว้าเอาจัก2ฮีตนี่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ฮีตแรกก็คือ1ก็คือการเข้า บุญเข้า
บุญเข้ากรรม
กรรม
อืม
คำว่าบุญเข้ากรรมเนี่ยพี่น้องก็คงสิบ่ฮู้หลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้
ฮะ
เกี่ยวกับพระภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเลสนะครับก็คือต้องอยู่ในกรรมจึงจะต้องพ้นอาบัติถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในระหว่างพระภิกษุเข้ากรรมญาติโยมสาธุชนนะครับผู้หวังบุญหวังกุศลก็จะได้ทำบุญนะครับก็คือมีการบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมและก็เป็นการร่วมทำบุญตักบาตรระหว่างพระภิกษุสามเณรและก็มีชาวบ้านเพิ่นกำหนดเอามือวันที่15ค่ำเดือนอ้ายเขาหรือคือว่าเรียกว่าบุญเดือนอ้าย
อืม
นี่ก็คือบุญเข้ากรรม
อืม
ครับ
แล้วบัดนี้บุญที่สองคือบุญคุณลาน
ครับผม
อืม
บุญคุณลานคือหยังครับพี่น้องครับก็คือการทำบุญคุณลานนะครับจะทำให้วัดจะทำอยู่ในวัดหรือเฮ็ดอยู่ในบ้านก็ได้โดยชาวบ้านจะเอาเขามาร่วมกันมากองร่วมกันคือที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจัดบุญขึ้นมานะครับแล้วก็นิมนต์พระภิกษุมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีน้ำอบน้ำหอมไว้ถ้าพรมด้วยนะครับแล้วก็วนรอบกองเขาด้วยสายสิญจน์แล้วก็บริเวณรอบกองเขานะครับตอนเช้าก็สิมีการถวายอาหารแล้วก็พระเพิ่นก็สิบิณฑบาตและก็เอาน้ำหรือเอาน้ำมนต์เนี่ยไปหดกองเขาไปพรมกองเขาแล้วก็ไปพรมผู้ที่มาในงานเพื่อความเป็นสิริมงคลถ้าเฮ็ดอยู่ในบ้านเขาเรียกว่าบุญกุ้มเขาหรือเฮ็ดในเดือนยีเขาเรียกว่าบุญเดือนยี
ครับ ครับ
อืม
นี่คำว่าฮีต12ของ14คือหยัง
ครับผม
ถ้าบ่เว้าก็ญาติลูกหลานคนสมัยนี้มันจื้อบ่ได้
ครับ
นะครับเพราะก็จำเป็นต้องเอามาเดือน3หยังครับเดือน3บุญกอกี้เดือน4บุญพระเวทเดือน5บุญสงน้ำเดือน6 บุญบั้งไฟเดือน7บุญสัมหะเดือน8บุญเข้าพรรษาเดือน 9บุญเข้าประดับดินเดือน10บุญเข้าสากเดือน11บุญออกพรรษาแล้วก็เดือน12ก็คือบุญกฐิน
ครับ ครับ อืม
บุญเข้าสากคือหยังจ้าเถาะ
บุญเข้าสากก็หมายถึงนะครับอุทิศส่วนกุศลหาบุญที่สากที่มันล่วงลับไปแล้ว
บ่แมน
หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนั่นตัว
บ่แมนทำบุญหาสากดิ
นี่ข่อยว่าแม่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาสากที่สากมันเสียสากที่มันคนขโมยไปบ่แม่นบ่
หมาย บ่แมน
ติ
บุญข้าวสากก็คือบุญที่ <laughs> เจ้าจะบอกเป็นตัวอะไรก็คือหนึ่งเอาข้าวนมก็ต้มเอาข้าวเครื่องหวานข้าวเอามาห่อใส่ใบตอง
ติ
ครับ
อืม
แล้วก็เขียนซื้อไว้พร้อมเนี่ย
อ๋อ
อืม
เขียนซื้อไว้พร้อมเลยพอ4 โมงเช้าเนี่ยเพิ่นสิไปวัดเด้พระ
อ๋อ
อืม
ก็สิตีมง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 
นี่คือบุญเข้าสาก
โฮมกันก่อนบัดนี้ก็สิเขียน สลากไว้
อืม
มัดเอาไปยงบาตร
อ๋อ ครับ
ครับ
พระเพิ่นก็สิมาเป็นผู้จับสลากว่าอันนี้ของไผอันนั้นของไผอันนี้ของไผอันนั้นของไผบัดเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาไปไว้น้ำต้นไม้
อืม เอาไป
อ๋อ
ไปห้อยไว้เอาไปยาย
ยาย
เชื่อว่าให้ภูตผีปีศาจ
อืม
ครับ
หรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
ครับ
ได้มาอยู่มากินหลังจากนั้นแล่นญาติเป่าปี๊ดหรือตีฆ้องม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 งแล่นญาติกันแล้วเอาไปไว้น้ำสวนไม้น้ำไห้น้ำสวนมันสิงามนี่คือความเสื่อมคนโบราณ
อ๋อ ครับ อืม ข่อยว่า ครับผมข่อยว่าแม่นอุทิศส่วนกุศลหาสากที่มันล่วงลับไปแล้ว
บ่แมนบ่แมนดี
ครับ
นะครับ
คือจังเอากายศาสตร์นำ
ครับผม
ของประเพณีคนไทยนี่แหละนะฮะ
ครับผม
อืม
ก็คือบัดนี้ครับมาถึงช่วง ภาษาอีสานวรรณคำ
ครับ
อืม
เสนอคำว่าเลว
นะ
เลี้ยว
อย่างเร็ว
เลี้ยวนี่แปลว่าหยังแปลว่าดึก
โอ
แปล้ว่าขว้างแปลว่าปลามึงอย่าเอาขวานมาเลี้ยวกูเด้อ
อืม
คือจังก็จะว่าเหลวบักงิ้วติดบักม่วงนั่นแล้วนั่นบ่
อ๋อ
บ่แม่นอันนี้มันคนละเลี้ยว
เออ
บ่
เชื่อ
อันนี้มันปอฉลาดหน่อยส่งเสริมนั้นเลี้ยวบัดนี้แม่ผมเอ้ย
อ๋อ
อันนี้คำว่าเลี้ยวนี่หมายถึงขว้าง
เออ
ขว้าง
หรือปลา
อ๋อ ครับ
บ้านเฮาเอิ้นดึกมึงอย่าเอาขอนมาเลี้ยวกูเด้อนี่คือภาษาอีสานวรรณค
ครับ เออ
เป็นภาษาอีสานโบราณ
ครับ
ำและก็คำพังเพยอีสาน
นะครับ
อืม
อย่าดึกค้อนไกลบักม่วง
อืม
การเหตุงานเนี่ยต้องมีเป้าหมาย
ครับ
อืม
นะครับหมายความว่าทำสิ่งใดก็ให้มันตรงประเด็น
โอ้
อย่าให้มันเลยเป้าหมาย
ครับ
หมายถึงของดีอยู่นี่ถ้าไปดึกค้อนกายบักม่วงเซินหาอีก10
ครับ
ศาสตร์กับพ่อ
ครับผม
นี่แหละเขาเรียกว่าอย่าดึกค้อนกายบักม่วง
ครับ
จ้าเถาะเพิ่นก็มีพญาคำมาเพื่ออีสานเอียงก่อนให้ตื่นเช้าเอียงก่อน
ครับ
ตื่นเช้าคือไก่
เออ
เพิ่นว่าให้เอียงก่อนให้อยู่ยังหมา
ครับให้นอนอย่างหมาให้หากินเหมือนไก่นะครับ
เออ ครับ
ให้นอนอย่างหมานะครับ
นอน ยังหมาก็เปรียบเสมือน
นอนใส่ก็ได้
นอนใส่ก็ได้
อืม ครับผม
ครับ
บ่ยาก
บ่ยากเรื่องหมองกินหมองอยู่
รับรถกิ้งได้เลยแต่ว่าไก่เนี่ยหมายถึงบ่งบอกถึงความขยัน
อื ม ครับ
ตื่นขึ้นมาก็
อืม อันนี้
คือแท้
พอเพิ่นบอกไว้
ไก่ขันไปเนี่ยอันนี้
พอเพิ่นสั่งไว้นะครับเวลานอนก็ให้นอนคือหมา
ครับ อ่า
เวลาหากินก็ให้หากินคือไก่ให้ขยันขันแข็งนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญก็ให้รักประเทศมาก
แม่นอีหลี
นี่
ๆนี่แหละ
จังหวะพี่จ้าถอเป็นจังหักประเทศ
นะครับ
ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับ
รักมากด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม
พ่อๆกันกับน้องติ๋มแหละ
ครับไม่เคยรักใครเท่าติม
<laughs> อ่ะ
ทหารไปฝึกแลนไปโอ้โอ้ซอย
เออ
ฮะ
เออ
ซอยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหิวไหมไม่หิวเพราะหิวเนี่ยกูอยากจะตายแล้วท่านว่าความสำเร็จของลูกคือความสุขของพ่อแม่และน้องติ๋มท่านว่า
ครับ
ครับอ่ะไปเบิ่งข่าวไป
ข้าไปน้องตั้ม
ครับผม
อ่ะ
ให้ตั้มไป
ไปเบิ่งข่าวนะครับกรณีที่มีการเผยแพร่นะครับภาพรถแท็กซี่ติดสติกเกอร์เนี่ยครับบริการพระสงฆ์องค์เจ้าคนพิการบ่เป็นผู้ใดตั้ง
ครับ อืม
บ่เป็นผู้ใดไก่ไก่เด้ครับเนี่ย
อืม
เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาเองนะฮะ
ครับผม
ครับเป็นทีมกปปสคนที่หักชาติ
พี่สุวรรณฉัตรพรหมชาติเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนกันนะครับใน
ครับ
Facebook เองนี่
ครับผม
ก็เป็นนะครับเป็นคนดีอีหลีครับจนว่าสังคมออนไลน์เนี่ยครับเพิ่นเอาภาพมาเผยแพร่นะครับโอ้น่ายินดีนะครับน่าชื่นชม
อืม คอยเนี่ยคอยซ้ำพี่ว่านี่เนี่ย
ฮะ
มันมีพี่สมพงษ์อ่ะ
ครับ
ไปสมัครเป็นสนชนะครับเสียดายนะครับเพิ่นบ่ได้ถือคัดเลือกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
อืม
นี่นะฮะไปเบิ่งข่าวกันครับจาก Daily News นะครับเพิ่นบอกรถแท็กซี่ติดสติกเกอร์ข้างรถข้อความว่าเชิญครับไปทุกที่พระสงฆ์สามเณรแม่ชีนิมนต์นั่งฟรี
อืม
คนพิการคนตาบอดนั่งฟรี อีกทั้งภายในตัวรถครับก็ยังติดคำสอนและก็รูปในหลวงไว้เต็มหลังคารถนะครับด้านในซึ่งผู้ที่แชร์ภาพดังกล่าวก็ยังให้รายละเอียดว่าโซเฟอร์ที่ขับรถคันนี้บ่เคยปฏิเสธผู้โดยสารนะฮะ
ครับ
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปในวงกว้างนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่จิตใจดีงามนะฮะ
อืม
น่ายกย่องและก็เป็นแบบอย่างที่ดีความคืบหน้าครับนายสุวรรณฉัตรพรหมชาติอายุ37 ปีเนี่ยนะฮะหรือพี่สุวรรณฉัตรของเขานี่แหละครับ
อืม
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าของรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมมดชดา2840กรุงเทพนะครับเพิ่นก็บอกว่าเริ่มขับรถแท็กซี่มาตั้งแต่อายุ 18-19 ปีแล้วก็เริ่มให้บริการรับส่งฟรีนะครับสำหรับพระสงฆ์สามเณรแม่ชีและคนพิการตาบอด พิการแขนขามาตั้งแต่ตอนนั้น นับจนถึงมือนี่ก็10
อืม
ปีแล้ว
ครับ
โดยในช่วงแรกต้องเช่ารถจากอูมาขับ จึงบ่สามารถติดสติกเกอร์ได้นะครับ แต่จะใช้วิธีการเปิดประตูรถกว้างๆแล้วนิมนต์พระสามเณรแม่ชี เรียกคนพิการขึ้นรถ แต่พอช่วง5
อืม
ปีหลังนี่แหละสามารถเก็บเงินมีทุนนะครับก็ซื้อแท็กซี่ตัวเองมากก็เลยติดสติกเกอร์รอบคันเลยแหละครับ
ครับ
นี่นะฮะคนดีต้องยกย่องชื่นชมสรรเสริญนะฮะ
ครับผม แต่ว่าเราได้กำจัดได้กำหนดไว้ว่าพระจะทับทุกรูปบ่
ครับ
ทุกรูปครับ
ครับทุกรูปครับ
ตั้งแต่พระธรรมสังจังเนี่ยหักบ่
อืม
<laughs> ก็จะว่าขึ้นซื้อว่าพระรับเบิ
อ๋อ
ครับ
ดนะ
พระธรรม
ผม
รับเบิด
สังจังเนี่ยก็นั่งได้แต่ว่ายกเว้นพระนิกรพระยันตะพระภาวนา
ฮะ
ครับ
พุทโธเนี่ยเรารับบ่
ครับ
แท็กซี่คันนี้นะครับก็เคยรับส่งผมนะครับแล้วก็รับส่งผมเป็นประจำแล้วก็คอยเป็นบริการให้พี่ถนอมแล้วกับผมด้วยนะครับแท็กซี่คันนี้นะครับ
ครับ แม่นครับ
แล้วบัดนี้
แล้วก็มีหลายๆคันนะครับมีคันหนึ่งพี่น้องชาวใต้ขับรถตามให้พวกเราเนี่ยไปไหนไปด้วยก็บอกว่า
ครับ ครับผม
2 เดือนและ3 เดือนแล้วที่ไม่ได้ส่งค่างวด
ครับ
ถ้าเมียผมอยู่มันด่าตายเลยพี่จ๋าเอาแล้วเมียไปในตายห่าแล้วสนุก
อ๋อ <laughs>
แต่มาขับรถนั่งม็อบไปแท็กซี่นะครับพี่น้อง
เออ
ครับ
ครับ
ครับเห็นอกเห็นใจนะครับ
ผม
สุดยอดจริงๆนะฮะ
อืม
ครับผมคอยกับเว้ยคอยกับพูดแล้วนี่ก็คือของดีมันต้องนำมาเว้าได้
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ครับ
คนบริการสังคมจังที่บ่เอาบ่ได้คิดอีหยังนะครับ
ผม ครับ หายากนะครับหายากเสียดายพี่สมพงษ์นะครับถ้าสมมติว่ามีการอันนี้ถอดถอนเนี่ยนะครับถ้าสนชคนใดนะครับ
ครับ
บ่เห็นว่ายิ่งแล้วบ่เห็นบ่เห็นหน้าที่ผมสิไปเอาแม่ใหญ่พร้อมนะครับแม่ใหญ่พิษแล้วก็ย่ายที่อยู่หน้าเวทีของที่เฮานั่นแหละครับมา
บ่เฮ็ดหน้าที่ อืม ครับ
เอาพวกนั้นเขามานะ
ขึ้น
มา
ครับ
กรุงเทพ
เป็นสนช
มาทำหน้าที่นะครับ
เริ่มแรกเนี่ยสนชเนี่ยเข้าไปแล้วเด้
เออ
เจ้าของอยากเป็นนะ
ครับ
ครับ
อยากเป็นเนี่ยเขาไปเสนอให้เขาพิจารณาเพราะเขาพิจารณาแล้วบ่เฮ็ดเวียกหนึ่งเนี่ยเขามาหายไป40คนบ่มาเฮ็ดเวียกเนี่ย
อืม
ครับ
บ้านผมเอิ้นว่าหับเงินครับ
ครับผม
อืม
คือผมเคยอยู่ทางนั้นมาก่อนหูเอาเงินเขา
เออ
แต่ว่าเขาสิบ่บอกกันในวิธีการเขาจะไม่บอกกันคุณไม่ต้องรู้หรอกว่ามีใครรับบ้างคุณ
เออ
ครับ
ทำหน้าที่ของคุณก็คือคุณไม่ต้องมา
ครับแค่คุณไม่ยกมือแค่คุณไม่โหวตก็พอแล้ว
คุณไม่ยกมือ นั่น
ครับ
ไม่รู้ว่ามีใครมั่ง
แหละคือ บัดนี้ก็ต้องเอาสื่อซุ้มนี่มาเปิดเผย
อืม
นะครับแล้วก็โครงการจำนำข้าวผมที่บอกให้นะครับเพราะว่าทางบ้านพวกผมเนี่ยได้มีคนออกกอมแล้วเด้
ครับ
รายยิ่งลักษณ์นี่เฮ็ดถูกต้องแล้ว
ครับ
อืม
บัดนี้ก็เอาภาพคนเสื้อแดงเนี่ยออกมาออกโทรทัศน์ได้ไหมโอ้ยโครงการจำนำข้าวดีเพราะว่าทุกวันนี้ราคาข้าวเปรียบเทียบแต่คนไม่รู้ล่ะ
ครับ ครับ
คนไม่รู้เขาเสือนะครับแล้วก็บางรายการออกไปลงพื้นที่เลยนะ
อืม ครับ
ออกไปหาพ่อแม่พี่น้องก็เอ๊ะเห็ดคือไปขับรถวางสี
ครับ
พี่น้องบางคนบ้านผมก็เป็นคนอีสานคือกันในฐานะผมเป็นคนอีสานผมอยาก
เออ
อ่า
อายไหมครับ
ครับ
ผมว่าอยากให้คนไปตั๋วพี่น้องบ้านเฮาได้พี่น้องต้องเบิ่งว่าการจำนำเขาเนี่ยพี่น้องได้ผิวเผินซ้ำนี่แต่ว่าเงินของกองคลังของประเทศชาติมันเสียหายนะครับแล้วบัดนี้กินระยะสั้นกับ
ครับ
ครับ
กินระยะยาวในที่สุดพี่น้องจื้อได้บ่ว่าเฮาต้องผูกคอตายไปหลายคนเนี่ยญาติเฮา10
ครับ
กว่าคนเมื่อนั้นให้ห้องหัวพ่อสังกาว่าเป็นยังไงสิได้เงินจำนำเขาแต่ก็มาได้เงินเพราะรัฐบาล
ครับผม
ทหารที่พี่น้องกำลังว่ากำลังตีกำลังชมเขาถ้าบ่มีประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องสิได้เงินจำนำเขาบ่พอได้เงินจำนำเขาแล้วบ่นี่เอาอีกเด้อพลคนลืมเร็วได้บ่เนี่ยโอ้ยอยากให้นายกทักษิณกลับมาอยากให้ยิ่งลักษณ์กลับมาราคาข้าวจะได้สูงๆแต่
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พี่น้องลองคิดย้อนไปตรงที่ญาติเราผูกคอตายนะครับ
อืม
อืม
พี่น้องให้โหโพสังกาเพราะฉะนั้นอีหยังกันแล้วแต่บ่เป็นว่าอยากได้เกินบ้านเกินเมืองให้มันพอดีพองาม
ครับผม
นะครับเดี๋ยวนี้ออกไปกอมเลยเด้ส่งตัวแทนออกไปไปนำชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับส่งตัวแทนออกไปว่าโครงการยิ่งลักษณ์ดีโครงการยิ่งลักษณ์ดีจังสั้นโครงการยิ่งลักษณ์ดีสินะครับเพราะฉะนั้นช่องเขาก็ต้องเบิ่งเขาคือกันมันต้องแหกตาดูคนอื่น
ครับ ครับ ครับ
ครับ
มั่งก่อนที่จะไปทันเขานะครับ
ครับ
ครับ
เรียกร้องให้รัฐบาลเอา 15,000 เหมือนเดิมประจำนวนว่า
ครับผม
อันนี้คือตายบ่หลับนะครับภาษาบ้านผมนะครับพี่น้องขั้นตอน
บ่จื่อบ่จำ
ครับ
สงสารพี่น้องที่เขาออกมาเป็นแสนเป็นล้านนะครับมาต่อสู้ให้คุณแต่ว่าคุณกับนิ่งเฉยเพราะว่ามันเป็นเงินคุณเด้นะครับที่รัฐบาลเอาไปเฮ็ดเสียหายแต่ว่าพวกที่ออกมาต่อสู้นี่ทำเพื่อคุณเด้ครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับ
รัฐบาลถึงมีเงินให้ถ้าเกิดว่าพวกนั้นบ่หนีแหละครับป่านนี้พวกเขาบ่มีหม่องอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
นะครับเพราะกินเบิดแล้วขายเขาสนามหลวงวะ
อ่า
คืออีหลีแล้ว
จริงๆ
คนอีสานเป็นคนมีน้ำใจ
ครับเป็นคนอดทน
แล้วก็รักแล้วรักเลยแต่ยามมันถูกมันยากมีคนหยิบยื่นไปให้ในขณะอีกกลุ่มหนึ่งไม่เคยไปเยี่ยมยามถามข่าวเขาเลย
ครับ
ครับ
เขาบ่ฮู้จักนะครับ
อืม
คนเราเนี่ยได้คบกันแล้วได้รักกันแล้วถึงชั่วกูก็จะรักเพราะกูสนิทสนมแล้วสมมติว่าผมกับจ้าทอหักกันแล้ว
อืม
ครับ
จ้าทอไปยิงคนตายมา
อืมก็ฮักคือเก่า
น้องตั้มไปฆ่าคนตายมาเพราะว่ามันผูกพันกันแล้วตำรวจแลนมาว่าเห็นจ้าทอกับน้องตั้มแลนมาทางนี้บ่เห็นได้ล่ะครับทั้งที่เสียงไว้ทั้งหลังนี่ก็คือความผูกพันแต่ว่าความผูกพันพี่น้องครับชาวอีสานครับก็ต้องนึกถึงหลัก
ครับ
ความถูกต้องนำ
อืม
นึกถึงมนุษยชนนึกถึงหลักธรรมะธรรมาภิบาลก็คือหลักเอาหลักธรรมะมาบวกผสมกับกฎหมายกับมาเป็น
ครับ
กฎนิติรัฐหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมไว้หลายผู้ใดเฮ็ดเอียงกับเฮาไว้อันนี้ผมก็บ่ได้เข้าข้างไผดอกแต่ว่าซุ่มที่บ่เคยลงไปเบิ่งเขาก็แหกตาเบิ่งเขานะครับว่าบ้านเมืองเขาไปฮอดไสแล้วแล่นอีก10ศาสตร์กับบ่ทันเขาครับสถิปึกอยู่พ่อปานนี้ครับ
อืม ครับ ครับหัวคิดคนนี่พ่อใหญ่ตั้มพ่อใหญ่พงผมสิบอกให้ผมบอกนิดนึงนะครับฝ่ายหนึ่งจ้องแต่เอาผิดว่าเขาทำผิดอะไรสิสู้คดีเขาสิฟ้องเขาถ้าทางกฎหมายนะครับส่วนเขานะผมฟ้องไปมึงอยากเฮ็ดกูไปแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งครับลงใต้ดินครับว่าเป็นใส่ขี้ไก่เดือนนี่ครับลงใต้ดินนี่คือชุดทำงานอีกชุดหนึ่งนะครับไปเกลี้ยกล่อมคุณจะเลือกตั้งกี่ครั้งก็แพ้พวกนี้นะครับ
เออ ฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยผมเดาได้เลยว่าถ้าโทษนะครับผมออกนอกเรื่องนิดนึง
อืม อืม
ผมรู้ว่าช่องแดงเขาเห็นอย่าง
อืม
แล้วก็หน่วยใต้ดินเขากำลังเห็นอย่างแล้วก็เดี๋ยวนี้เขากำลังกล่อมนะช่วงนึงเขาเงียบ บัดนี้เขาบ่เงียบเลยลงใต้ดินแล้วกระจายว่ายิ่งลักษณ์ดีเอาทักษิณขึ้นมา
อืม
ครับ
โครงการจำนำข้าวดีได้เงินเห็นไหมรัฐบาลประยุทธ์ราคาข้าวเท่าไหร่
อืม
รัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่เดี๋ยวนี้กำลังออกแล้วออกแล้วออกแล้วในขณะที่ทางเขากำลังเสยลอยล้วนหรือแลนเฮอน้ำกันอยู่นี่อีก10 ศาสตร์กับสู่เขาว่าได้
เอาว่าปองดองนะผิวน้ำใต้น้ำกระเพื่อมนะฮะ
มือ ครับให้พี่น้องเบื้องย้อนหลังกันเลยว่าเสียผมนะครับเมื่อวานเนี่ยที่นี่ความจริงนะครับมีอีนาเหี่ยวๆมานั่งใส่สีแดงนะครับ
อ๋อ
พาดพิงถึงช่องฟ้าวันใหม่นะครับพี่น้อง
ด็อกเตอร์แมว
เออ อ่า
ขึ้นมาด่าท่านชวนเลย
ให้ไปเบิ้งนะครับพูดจาเนี่ยทำไมไม่ไปปิดเขานะครับ
เออ
พวกเราเนี่ยไม่เคยด่าช่องแดงพวกเรา
ว่าแบบใดล่ะ
ครับ
พูดด้วยเหตุด้วยผล
นาเหี่ยวๆใช่เหรอ
แต่ขึ้นมาก็คือมวลมหาประชาหมาไหมไปขึ้นเลยไหม
เออ
ครับ
มวลหมู่มหาหมาสุนัขนั่นสิไหมว่าไหมไปรีร้านเมืองได้ครับบ้าบวัน
ครับ
ครับ
คือสน ทหารต้องไปเบิ่ง
ครับผม
อืม
นะครับใส่ขึ้นใส่ท่านชวนเลยนายชวนไม่
ครับ
ถ้า
รู้จักประชาธิปไตย ผมก็บ่ได้ว่านายทักษิณนางยิ่งลักษณ์ไม่รู้จักประชาธิปไตยผมก็บอกแต่ความผิดของเพิ่น
ครับ
อ่า
เฮาเทียบเคียงเฮาบ่ได้ด่านะครับแต่ว่าตอนนี้ช่องเขาเฮ็ดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเบิ่งเขานำ
ครับผม
ครับ
ครับทาสิปิดครับ
อย่าไปเรียนเห่อแต่น้ำผู้หลักผู้ใหญ่เรียนน้ำกันมันบ่ทันเขาดอกซุ่มประจบพี่เลี้ยงนี่ผมบ่
ให้ ให้อยู่ในบรรยากาศปองดองทั้งใจ
มักอีหลี
เมื่อยปอง
ทั้งกายทั้งคำเว้านะฮะบ่แม่นสิเฮ็ดอย่างเสียอย่าง
ครับปองมาได้แล้วกันอีหนาเหี่ยวมานั่งบอกแบบนั้นเลยครับ
แม่นมันบอกว่าผมบอกบ่ได้ผมก็สิหอบผ้าเมียบ้านเลยแต่ผมแสดงความคิดเห็นบ่ได้
โดนเลย มวลหมู่หมามหาประชาชนว่าท่านว่าครับมวลหมู่หามวลหมู่หมามหาประชาชนเบ้าครับที่นี่ความจริงอีหนาเหี่ยว
เออ เออแบบ บอกบ่ได้เออ
ไปเปิดเบิ่ง
ใส่สุดสีแดงว่านี่นะครับเขาเบ้าแบบนั้นแต่มาปิด
ครับ
เขาว่าเขาเป็นหมาตัวน่ะ
ช่องเขา
เออ
ด่าพ่อใหญ่ชวนเลยขึ้นก้อนหมูไหม
ครับผม
ด่าหมดว่าแปะตั้งสั่นแปะล่วงโอ้ยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเบิ่งนะเอาล้านนะครับต้องมีนะครับ
มันสี่ศูนย์
มันดีศูนย์นะครับคือผมประจบพี่ลิ้นมาเป็นหรอกครับสวัสดีครับ
ครับไปสวัสดีครับผม
อ่ะครับสวัสดีครับ